สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องหนอนหนังสือนะคะ วันนี้อยู่กับน้องช้าง วันนี้นะคะจะมาอยู่กับที่หนังสือเล่มเดิมนะคะ ชื่อว่าวิทยาศาสตร์แสนสนุกวิทยาศาสตร์ลี้ลับ30 เรื่องค่ะ แต่ก่อนจะมาชมวันนี้มีสินค้ามาแนะนำก่อนนะคะ อันนี้เป็นรองเท้านะคะรองเท้าให้เห็นชัดๆเลยรองเท้าพละสำหรับตีแบดค่ะ ขายอยู่ที่ราคา 1,200 บาทค่ะเพราะว่าเป็นรองเท้าพละอย่างดีเลยถ้าใครสนใจสามารถติดต่อไปได้ที่เพจของคุณพ่อชื่อว่า เพจน้องเฟิร์น daddy.com หรือไม่ก็ เพจThe Princess Shop นะคะเป็นรองเท้าพละไซส์นี่ มีไซส์ที่เขียนไว้ก็คือ ไซส์ถ้าเป็นของ UK ก็คือไซส์ 10.5 ของยุโรปก็คือไซส์ 45 ของญี่ปุ่นไซส์ 29 แล้วก็ KR ไซส์ 290 เป็นรองเท้าตีแบด APEC Pro 753 ค่ะรองเท้าตีแบด อย่างดีเลยนะคะราคาแค่ 1,200 บาทเท่านั้นค่ะสนใจติดต่อน้องเฟิร์น daddy.com หรือ The Princess Shop หรือจะทักแสดงความคิดเห็นผ่านทางช่อง YouTube ก็ได้นะคะ ราคาแค่ 1,200 บาทเท่านั้นค่ะ ดูนะคะ ให้เห็นชัดๆนะคะ พอดีว่าเป็นรองเท้าพละอย่างดีก็เลยราคาแพงหน่อย แต่ว่าเป็นของดีจริงๆค่ะเป็นรองเท้าพละตีแบบที่แบบใส่แล้วเท้านิ่มมาก แล้วเราก็จะไปกันที่หนังสือเลยนะคะ อย่าลืมนะคะใครสนใจรองเท้าพละตีแบดราคาดีราคาโดนๆแล้วก็ใส่รองเท้าคุณภาพดีทักมาได้ที่น้องเฟิร์น daddy.com ค่ะ หรือจะทักไปที่เพจ The Princess Shop ก็ได้นะคะเดี๋ยวเป็นสินค้า pre-order ค่ะ ต่อมานะคะแล้วก็มาอยู่กับหนังสือเล่มเดิมค่ะวันนี้นะคะมีหนังสือมี เรื่องใหม่ ไม่ได้อัดมานานแล้วนะคะเนี่ย วันนี้เรามากันเรื่องที่19นะคะ ลายเส้นบนที่ราบสูงนาสกา19รูปของมนุษย์ต่างดาวที่ทะเลทรายค่ะ อันนี้น้องช้างแล้วก็น้องช้างจะทำหน้าที่เป็นผู้บรรยายนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ผมชื่อการกล้วยครับ โจซันและไนท์เป็นเพื่อนบ้านกันทั้งสามคนชอบการผจญภัยต่างกับเด็กคนอื่นโอ้ เด็กๆเขาก็ผจญภัยกันอย่างนี้แหละค่ะ พวกเขาจะร่วมกันเปิดเผยความลับให้เรารู้วันนี้ทั้งสามคนไปยังสถานที่ลับมีแค่พวกเขาเท่านั้นที่รู้ที่นั่นมีกองหินก้อนใหญ่ๆมากมายซึ่งกระจัดกระจายหลังภูเขาของหมู่บ้าน กลางกองก้อนหินนั้นมีก้อนหินใหญ่เกือบเท่ากับสนามกีฬาโรงเรียนอยู่ สิ่งที่เด็กทั้งสามคนเห็นนั้นน่าตื่นเต้นมากคือลายแกะสลักอย่างเลือนลางอยู่บนลานหินกว้างนั้นถ้าดูเผินๆมันก็เหมือนลายก้อนหินทั่วๆไปแต่ถ้ามองอย่างละเอียดแล้วจะเห็นรูปคนสีฟ้าโจใช้แว่นขยายดูลายนั้นพลางพูดว่า นี่เป็นลายแกะสลักในสมัยอดีตอันยาวนานเพราะฝนทำให้เห็นไม่ชัดแต่ถ้าดูให้ดีแล้วมันเป็นลายขนาดเท่ากันมาก ซันรับแว่นขยายจากโจมาส่องพิจารณาลายนั้นใช่เหมือนอย่างโจพูดถ้าเป็นหินลายหินละถ้าเป็นลายหินแล้วจะไม่บางมีขนาดเท่ากันอย่างนี้แน่ถ้างั้นเราลองเดินตามลายนี้กันไหมไม่ มันอาจจะบอกอะไรบางอย่างก็ได้นะ โหแล้วมันจะบอกอะไรกันนะ ดังนั้นเด็กสามคนจึงเดินตามลายนั้นไป ภาพเหล่านี้อยู่บนก้อนหินลายหลายก้อนกระจัดกระจายไปทั่วถ้ามองหินทั้งหมดแบบผิวเผิน ลายนั้นเหมือนสื่อให้เรารู้ถึงบางสิ่งบางอย่างเด็กสามคนเดินขึ้นไปสูงเรื่อยๆแต่กลับเห็นหินที่มีรูปภาพนั้นเลือนลางลงทุกทีพวกเขา ไปบนหินสูงที่สุดและห่างไกลจากหมู่บ้านทันใดนั้นดวงตาของพวกเขาก็โตขึ้นเมื่อมองลงมายังก้อนหินเอ๊ะนั่นมัน ทั้งสามคนตะโกนอย่างตื่นเต้นไปทางหมู่บ้านที่มีก้อนหินอยู่นั่นนั่นบนหินทั้งหลายที่มองเห็นภาพนั้นมีรูปแกะสลัก แปลกมากทั้งรูปตะขาบแมงมุมตั๊กแตนตำข้าวและแมลงปอทั้งหมด4ชนิดที่น่าประหลาดกว่านั้นคือ ยอดก้อนหินที่ยืนอยู่ถ้าลองเอียงไปด้านข้างจะมองไม่เห็นรูปแกะสลักนั้นเลยยิ่งไปกว่านั้นแม้เด็กสามคนจะถ่ายรูปกลับไปแต่ก็ไม่มีรูปปรากฏออกมา ทั้งสามคนตื่นเต้นมากจนทำให้ใจสงบไม่ได้ คืนนั้นในฝันของซันมีภาพปรากฏอย่างชัดเจนว่ามีวัตถุประหลาดบินมาจากอวกาศดำมืดเข้ามาสู่โลกและเข้ามาในหมู่บ้านของเขา วัตถุประหลาดกำลังวาดรูปบนก้อนหินแล้วมันหันมาจ้องเขา ซันกลัวมากแต่ทำอย่างไรก็ไม่สามารถก้าวเท้าออกได้เลย เขาพยายามวิ่งแล้ววิ่งจน ตื่นขึ้นในที่สุด มาถึงช่วงรู้ไหมแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องช้างจะมาอธิบายเรื่องเป็นเกร็ดความรู้ของหนังสือเล่มนี้ให้ฟังค่ะ น้องช้าง ทะเลทรายอยู่ที่ไหน ทะเลทรายนากาซาอยู่ที่ประเทศเปรูในทวีปอเมริกาใต้ ทะเลทรายแห่งนี้ไม่มีฝนตก ไม่มีลมพัดมาเป็นเวลาหมื่นปี ลักษณะภูมิประเทศเป็นทะเลทรายบนที่ราบสูง นักวิทยาศาสตร์ต่างสนใจรูปภาพในทะเลทรายนากาซาตั้งแต่ปีค.ศ. 1941 เป็นอย่างมาก บนที่ราบสูงนากาซามีภาพนก วาฬลิง มากกว่า 30 ชนิด และมีรูปเส้นตรงสามเหลี่ยมเส้นโค้ง รูปทรงเรขาคณิตจำนวนมากกว่า 200 ชนิด รูปหนึ่งจะมีขนาด 100 เมตรถึง 300 เมตร และถ้ายืดเป็นเส้นตรงจะยาวถึง 8 กิโลเมตร ถ้ารวมเนื้อที่ทั้งหมดของภาพวาดจะมีขนาดถึง 1,300 ตารางกิโลเมตร แล้วใครกันนะที่เป็นคนวาดรูปเหล่านี้กันแน่ พวกเขาทำได้อย่างไรและทำเพื่ออะไร รูปนากาซาเป็นแผนที่ดาว บางคนกล่าวว่ารูปภาพของนากาซาบอกตำแหน่งของดาวอังคาร ดาวพฤหัสบดี และกลุ่มดาวอื่นๆ เช่น กลุ่มดาวหมีใหญ่ กลุ่มดาวสิงโตได้ด้วย ในปีคริสตศักราช 1968 นักดาราศาสตร์ชื่อว่าเจลอฮอนกิสยืนยันว่าความคิดที่ว่ารูปภาพนากาซาเกี่ยวกับจักรวาลในดาราศาสตร์นั้นไม่มีเหตุผลสนับสนุนเพียงพอ อันนี้ก็จะเป็นภาพ ประหลาดวาดบนพื้นดินในทะเลทรายซาฮารา มีหลายภาพเลยค่ะ แต่ว่าวันนี้เอามาให้เห็นแค่2ภาพนะคะ เอาขออภัยค่ะ1ภาพค่ะ จริงๆจริงๆแล้วมีหลายภาพค่ะ แต่ให้เห็นชัดๆนะคะ นี่ค่ะภาพจากหนังสือนะคะ ชาวนากาซาเคยใช้บอลลูน ในฤดูใบไม้ผลิคริสตศักราช 1973 จิม วูแมน นักสำรวจชาวอเมริกันได้เข้าสำรวจทะเลทรายนาสกาโดยเครื่องบินเล็กและได้ความเห็นว่าต้องเป็นสิ่งมีชีวิตขึ้นไปบนท้องฟ้าจึงสร้างรูปวาดนากาซาได้ มีผู้พบเงื่อนงำจากสุสานชาวนากาซานั่นคือผ้า ซึ่งมีรูปวาดผู้ชายกำลังบินอยู่ จิมวูดแมนทดลองบอลลูนเล็กขึ้นในบริเวณที่ทำพิธีกรรมทางศาสนาของชาวพื้นเมืองที่อาศัยอยู่นอกเมืองลาตินอเมริกา เข้ามองดูบอลลูนที่ถูกปล่อยออกไปนาทีเดียวเท่านั้นบอลลูนขึ้นไปถึง 120 เมตร การทดลองนี้ได้บอกว่าเราวาดรูปภาพยิ่งใหญ่นั้นได้อย่างไร แต่เป็นเรื่องคาดเดาขึ้นเท่านั้น ส่วนรูปภาพนากาซายังคงเป็นปริศนาที่ยังรอคำตอบ นี่ก็เป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์ลี้ลับ อีกเรื่องหนึ่งที่ยังหาคำตอบไม่ได้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่องหนอนหนังสือนะคะ ส่วนตอนหน้าจะมีคลิปอะไรน่าสนใจอย่าลืมกันนะคะ อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะรองเท้าสวยๆ รองเท้าเท่ๆ รองเท้าตีแบดคุณภาพดีราคา 1,200 บาท ไม่แพงค่ะ ทักมาได้ที่เพจ The Princess Shop มีไซส์ก็ละไซส์เนี่ยไซส์ 10.5 นะคะ ทักไปได้ที่น้องเฟิร์น daddy.com ถ้าอยากรู้ว่าไซส์อะไรให้แน่ชัด ทักไปที่เพจน้องเฟิร์น น้องเฟิร์น daddy.com หรือ ADH หรือทักไปที่เพจ ADHD ของคุณพ่อน้องเฟิร์นได้ค่ะ อันนี้เป็นรองเท้าพละอย่างดีเลยนะคะ ย้ำว่า 1,200 บาทเท่านั้นแล้วคุณภาพดีมากเลยค่ะ ใครที่กำลังหารองเท้าตีแบดอยู่ แนะนำรุ่นนี้เลยนะคะ มันดีจริงๆอะค่ะ แล้วมันก็ไซส์ก็โอเคสำหรับผู้ชายด้วย ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องหนอนหนังสือของน้องเฟิร์นด้วยนะคะ แล้วคลิปหน้ามีอะไรกันนั้น มานั้นสวัสดีค่ะ ขอบคุณเพลงเพราะๆของอาหรับดนตรีเพลงอาหรับดีดีที่สุดเสียงทะเลทรายซาฮาราแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ